ก็ สวัสดีกับทุกๆท่านนะคะ ก่อนอื่นก็ต้อง เอ่อ ขออนุญาตมื้อนี้มันเป็นวันวันพระเนาะ วันพระ ซึ่งจริงๆก็ไปไสบ่ได้ดอก เพราะว่า เอ่อ เป็นไข้ นะคะ อ่ะ มื้อนี้ ใน ใน ความเป็นมนุษย์ของเฮานี่ ในการที่เฮาได้ศึกษาธรรมะนี่ เป็น เป็นสิ่งที่ดี ศึกษาชีวิตนั่นล่ะ ก็บ่อยากให้ใช้คำว่าศึกษาธรรมะ ศึก ศึกษาเบิ่งซะก่อนชีวิตนี่ มันถูกต้องตามธรรมบ่ มัน มันมีความเป็นธรรม เป็นธรรม มันมีความเท่าเทียม มันมีความเป็นธรรม มันยุติธรรม มันถูกต้องไหม อันนี้ ก็ให้ ให้ ให้ลองศึกษาดูว่าชีวิตจริงๆเนี่ย มัน มันคืออะไร นะคะ เอ่อ ใน การที่ เกิดเป็นมนุษย์ผู้หนึ่ง หรือดวงจิตผู้หนึ่ง ได้ดำรงอยู่เนี่ย หลายๆคนหลายๆท่านก็ เอ่อ เคยพูดไปแล้วนะว่า เอ่อ บาปไม่มีบุญไม่มีบ้าง ผีไม่มีบ้าง ผี ให้โทษได้ไหม เอ่อ บาง บางท่านอาจจะเคยไปฟังหลายๆ ส่วนมา ฟังแล้วบอก เอ่อ คือ ก็ ก็อาจจะถูกของท่านนะนะว่าผีไม่สามารถให้โทษได้ มีแต่ตัวเองให้โทษตัวเอง ใช่ เป็น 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 เป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องจริง ผีหรือดวงวิญญาณหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรจะไม่สามารถให้โทษเราได้ ถ้าเราเป็นบุคคลที่ไม่ได้ไปสร้าง สร้างโทษหรือสร้างเวร เอ่อ ให้ท่านคิดง่ายๆ ให้ท่านคิดง่ายๆนะคะ ท่านคิดง่ายๆ เดี๋ยวท่านจะขึ้นไปสู่ บางคนเก่งมาก บางคนเก่งมาก เก่งจริงๆ อันนี้ต้องยอมรับว่าเก่งจริงๆ ก็คือ ท่านข้ามไปได้ ท่านไม่ได้เกี่ยวพัน ท่านไม่ได้เกี่ยวข้อง เอ่อ กับ เอ่อ ดวงจิตดวงวิญญาณ คือท่านข้ามได้ ท่านเก่ง ท่านเก่งแล้ว แต่ถ้ากรณีของท่านที่ยังไม่เก่ง หรือยังเข้าไม่ถึง มันจะไปตรงไหน ทำไมเขาถึงบอกว่าการเหยียดหยาม การเบียดเบียน การดูหมิ่น การดูถูก ถือว่าเป็นการสร้างวิบาก ถือว่าเป็น เป็นการสร้างความเร็ว สร้างความเร็วซ้ำ เอ่อ ต่อให้จะเก่งเท่าใดก็ถือว่าเป็นการสร้าง สร้างความเร็วทราม ไม่ว่าจะผีหรือคน เบียดเบียนกัน ก็ถือว่าเป็นการสร้างกรรม แม่นบ่ ถ้าคนเขาปฏิบัติดีแล้ว ถ้ามีดวงจิตดวงวิญญาณ หรือว่าอสูรหรือว่ามารมาเบียด ถือว่ามารผู้นั้นก็เป็นผู้สร้างกรรม นะคะ อ่า เป็นผู้สร้างกรรม ถามว่าให้โทษได้ไหม อันนี้บอกเลยว่า ให้โทษได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับท่านที่สร้าง สร้างวิบากกรรม สร้างคู่แค้น สร้างอะไรขึ้นมา ให้โทษได้ ให้โทษได้ ให้โทษท่านได้ มีผลได้ นะคะ ถ้าอะไร ถ้ากุศลนั้นของท่านอ่อน บาปนั้นท่านเต็มกำลัง บุญไม่เข้ามาช่วย ไม่สามารถทัดทานได้ สิ่งเหล่านั้นสามารถดลบันดาลให้เกิดเหตุเพศภัยต่างๆได้ ฟังให้ดีนะคะ ฟังให้ดีนะคะ เดี๋ยวท่านจะสับสน ท่านคือคนธรรมดา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านก้าวไปถึงระดับ หลายๆท่านที่ฝึก อ่ะ ใส่เข้ามาฝึก ต่อให้ท่านจะอยู่ในสถานะอะไร ท่านก็ต้องฝึก ฝึกก่อนที่จะข้ามพ้น เฮาทั้งหมดนี่ที่นั่งจอบกันเบิ่งกันนี่ ก็ฝึกคือกันเด้ ร้อยฝึก แอบฝึก ตั้งใจฝึก สละฝึก ฝึกเจ้าของที่สิข้ามพ้นนะคะ สมมติว่าเราไปโรงเรียนง่ายๆเลย เราไปโรงเรียน แล้วเราไปสร้างศัตรู ก็คือไปโดนชน เดิน เดินชน เดินชน เดินชนคู่ศัตรูของเรา ไปตำเขาแล้วเขาบ่พอใจนะคะ เขาก็นะคะ ก็จะย้อน คือการกระทบกระทั่ง เกิดความไม่พอใจ ก็จะย้อนกลับมาทำร้ายกันนะคะ เอ่อ เกิดความกระทบกระทั่ง เกิดการทำร้ายกัน เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง อืม แต่พอดีท่านมีบุญ อืม เออ เดินชนไม่ได้ตั้งใจเลย เขาถึงเรียกว่ากรรมอันเกิดจากการประมาท ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ แต่ถ้าอโหสิให้กันไปก็ไม่เกิดเรื่อง แต่บางคนมันไปเป็นประมาทพลาดพลั้งไปกับคนพาล มันไปบวกกับคนเลว ไปบวกกับคนเลว สิ่งสิ่งนั้นก็ ย่อมก่อให้เกิดชนวน นะคะย่อมก่อให้เกิด คนคนเลวผู้นั้นกำลังจะหาเรื่องท่าน จะเข้ามาต่อยมาตีจะให้โทษท่าน ถามว่าให้โทษได้ไหม กำลังจะให้โทษ แต่จะสำเร็จผลนั้นหรือไม่ เผอิญท่านมีเพื่อนเยอะ บุญเยอะ บุญท่านหลาย บุญท่านหลาย หมู่มาพ้อ หมู่มาเห็น เพื่อนเข้ามาให้การช่วยเหลือ อ่ะ เพื่อนเข้ามาให้การช่วยเหลือ ก็ยับยั้งไป เจ้ากรรมนายเวร แต่ว่าให้โทษได้ไหม ให้โทษ ถ้าเป็นผีใหญ่เนี่ย เขาเรียกว่าผีใหญ่เนี่ย พวกผีใหญ่เนี่ยมันจะสร้างทั้งบุญทั้งอะไรอย่างเงี้ย ท่านต้องระวังนะ พวกผีใหญ่ อย่างเช่นใครบ้าง เอ่อ บอกแล้วกัน อย่าเป็นกรรมกับลูกหลานเด้อ ลูก ลูกหลานยก ยกตัวอย่าง อย่างเช่น เอ่อ พญานาค อย่างเงี้ย อืม อย่างเช่นมเหสัก เอ่อ ผู้ที่เป็น เอ่อ เฝ้า เป็นภูตใหญ่ เป็นผีใหญ่ เนี่ย คนพวกนี้ก็จะมีทั้งบุญ ดวงจิตพวกนี้จะมีทั้งบุญและบาป ปะปนกันไป อ่า เอ่อ ก็ ก็อย่างที่ว่านั่นแหละว่า ยังไม่ข้ามพ้น ก็มีทั้งดีบ้างชั่วบ้าง ก็เหมือนเรานี่แหละ บางคนที่มีตังก็ เอาตังไปทำชั่วบ้าง ทำบุญบ้าง ทำชั่วบ้าง เอากุศลจากการมีร่างกายไปทำชั่วบ้างดีบ้าง ก็เหมือนกัน มันมีกำลัง มันถึงให้กำลัง มีกำลังถึงให้กำลัง กำลังนี้ประกอบด้วยอะไรบ้าง กำลังแรงพละกำลัง ธนสมบัติกำลัง บริวารกำลัง นะ มันมีตั้งกี่ส่วน นะคะ อันนี้ <coughs> ท่านต้องระมัดระวัง การไม่เบียดเบียน เพื่อนบอกว่าการไม่เบียดเบียน การไม่เบียดเบียน การอ่อนน้อมถ่อมตนทั้งหลาย ย่อมเป็นสิ่งที่ดีนะ บุคคลผู้ ยโสโอหัง เอ่อ อวดดี แม้กระทั่งอวดรู้ อวดรู้นี่ อวดรู้กับอวดเก่งนี่ ก็อันตรายอีก อีกเหมือนกันนะคะ เขาเรียกว่าจุดล่อเป้า ถ้าแข็งก็รอดไป อวดเก่ง อวดดี แต่ถ้าไม่ ไม่ ไม่ ไม่เก่ง เอ่อ แต่ถ้าไม่เก่งท่านก็ต้องโดน เป็นเป้าพุ่ง นะคะ เป็นเป้าพุ่ง ฉะนั้น <coughs> ท่านก็ต้อง ท่านก็ต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิต ก็เรียกว่า เอ่อ เอ่อ เป็นมิตรกับธรรม อืม เป็นมิตรกับธรรม เอ่อ ไม่ ไม่ ไม่เป็นศัตรูกับมาร ค่ะ มาร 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 มารที่ว่าเนี่ย อืม เรา เราไม่เป็นศัตรู เราไม่เป็นศัตรู เราไม่ดูถูก เราไม่เหยียดหยาม แต่เราก็สามารถชนะได้ ด้วยตัวของเราเองนี่แหละ แต่ไม่ใช่จากการเบียดเบียนนะคะ จากการเบียดเบียนหรือจากการเข่นฆ่า ถ้าเรารู้ แค่เพียงรู้อ่ะ มันไม่ได้ฆ่าหรอก กิเลสนั่นนะ แค่เพียงรู้มันก็ถอยแล้ว เฮาหูเมื่อคิง สิ่งต่างๆมันก็ถอยไป เอ่อ มัน มันบ่ได้ไปฆ่าไปแกล้งไปลบหลู่ดูหมิ่นกันเนี่ย เพียงแต่เรารู้เหมือนที่ หลายๆรูปหลายๆท่าน อาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านได้สอนว่า ท่านรู้ตัว ท่านหูเมื่อคิงแล้ว โอ้ มัน อะไรอย่างเงี้ย มันตื่น มันมีความรู้ในตัวตน ความรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะ รู้สึก เอ่อ ทั่วตัวพร้อมอะไรเงี้ย รู้สึกตัว รู้สึก ถึงความรู้ สิ่งเหล่านั้น ความรู้เนี่ย มันเป็นแสงสว่าง ทำให้ผู้นั้นไม่มืดมน เอ่อ อย่าว่าจังสันจังสี่ สมมติว่า เฮาอยากรู้แม่นบ่ เฮาอยากรู้อิหยังสักอย่างทรมานแรง อ่า เมื่อได้รู้แล้วสิ้นรู้เด้อบัดนี้ เออ บางคนรู้แล้วก็ซื่อๆ บางคนรู้แล้วก็ไปขยายผลต่อ อันนี้ลักษณะเปรียบเทียบความรู้ทางโลก ความรู้ทางธรรมก็เหมือนกัน รู้แล้วก็อุเบกขา บางคนรู้แล้วก็เกิดปัญญา บางคนรู้แล้วนำไปพัฒนา นะคะ เอ่อ สิ่งนี้ท่านก็ต้อง ย้อนกลับไปดูที่ตัวท่าน ว่าความรู้นั้น มันนำพาท่านไปแบบไหน แต่ก่อนอื่นที่ท่านจะไปลบหลู่ดูหมิ่น หรือว่าดูถูกอะไรก็ตามแต่ อ่า ขอให้ท่านได้รู้ไว้สิ่งเหล่านั้นมีพลังงานมีคลื่นหมดนะคะ เราต้องสู้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ เราสู้กันด้วยความถูกต้องความดี ไม่ใช่การ เอ่อ เขม่นเข็นฆ่ากัน หรือว่า เอ่อ เหมือนกับเราโกรธให้กับกิเลส ฉันรู้แล้วไอ้สาดเสียเทเสียลุกลามไปกลายเป็นวิบาก เราเป็นคนพูด เราเป็นคนก่อเวรเอง อืมนะ เขาเป็นคนก่อ แต่เรารู้แล้วก็ไม่ได้ไปต่อ รู้แล้วไม่ไปต่อ อืม ไม่ไปต่อ เมื่อรู้แล้วไม่ไปต่อ อืม ท่านก็ถือว่าท่านยุติเวร เขาก็ เขาก็มีสัจจะ เขาก็มีความเป็นสัจธรรมของเขานะคะ ของพวกนี้ เมื่อเขารู้แล้วว่าเขามาในรูปแบบนี้ไม่ได้ เขาก็ไม่มาอีก เขาไม่ได้วุ่นวายเหมือน เหมือน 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 เหมือนเรานะ คน คนถึงเขาจะเป็นมารเป็นอะไรเขาก็มีวินัย ไม่มี เขาเรียกว่ามี มี เขาเรียกอะไร มีสัจจะของเขานะคะ อ่า อันนี้ก็อยากให้ท่านทุกท่านได้พิจารณาก่อนที่ จะบอกว่าสิ่งนั้นไม่มีสิ่งนี้ไม่มี บุญ บุญ บุญนี้ก็สร้างนะคะ บุญนี้ทำไปเถอะทุกรูปแบบดีไม่ว่าจะเป็นกับพ่อแม่ กับผู้ทรงคุณ ผู้ทรงคุณ คุณแบบไหน คุณโนกับ โลกอะไรเงี้ย ผู้ให้ ชีวิตเป็นทาน ผู้ให้ธรรมเป็นทาน ถือว่าดีทั้งนั้น ดีทั้งนั้น ผู้ที่จะ สร้างธรรมทานเพื่อการหลุดพ้น ถือว่าเป็นมหากุศลนะคะ ถือว่าเป็นมหา สุดท้ายคนเรามันต้องตาย แต่จะตายแล้วจะวกวนมืดมนเนี่ย มัน มันพรรณนาไม่ได้ ถ้าสุดท้ายมันวกวนมืดมนเนี่ย มันถือว่าเป็นการ การเกิดที่เปล่าประโยชน์ เป็นการเกิดที่ไร้ค่า เพิ่นว่า เป็นการเกิดที่ไร้ค่า บ่ บ่ บ่ถือว่ามีค่า อ่า เป็นการเกิดที่เปล่าประโยชน์ <coughs> ไม่ได้สร้าง ไม่ได้สร้างประโยชน์ ไม่ได้มีประโยชน์จากการ มีชีวิตนี้ นะคะ มีชีวิตนี้ เอ่อ ฉะนั้น ฉะนั้นเราทั้งหลายนี่ ควรจะมาพิจารณา พิจารณา ถึงสิ่ง เอ่อ เราทั้งหลายควรจะพิจารณาถึงสิ่ง ที่ เราจะไปดูถูกเหยียดหยามเนี่ย ใช่ไหม ถ้าไม่เช่นนั้นจะถือว่าท่าน ก่อเวรไม่เชื่อเรื่องบาปเรื่องบุญไม่เชื่อเรื่องกุศล อย่างที่เราบอกบอกไว้นั่นแหละว่า ทำบุญทำทานทำบุญ ทำทาน ทำบุญกับผู้ให้ชีวิต ทำบุญกับผู้จะ ให้ความให้ธรรมทานสู่การหลุดพ้น เนี่ยถือว่าเป็นกุศล เป็นบุญใหญ่ เพิ่นว่าเป็นบุญใหญ่ เฮ็ดบุญนำพ่อนำแม่ก็เป็นพระอรหันต์ เอ่อ เฮ็ดบุญนำผู้สิสร้างคุณโน พาเฮาหลุดพ้น ก็เป็นกุศล ก็เป็นกุศลอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็เป็นกุศล เอ่อ ถือว่าเป็นบุญ เป็นบุญทั้งนั้นแหละ เอาไว้อะไร เป็นอุปกรณ์ช่วยเหลือ เป็นเสบียง เป็นอาวุธในการขึ้นประหัตประหาร ถึงเวลาที่ท่านจำเป็นนะคะ อย่าดูถูกเรื่องของบุญ เพิ่นว่าย้อนมีบุญจั่งมีทางแก้ อ่า อย่าบอกว่าบุญนั่นบุญนี่ เอ่อ ให้ ให้ ให้เข้าใจว่าบุญนี้คือเสบียง คืออาวุธ เฮ็ดบุญบางคนเคยให้ เอ่อ ธรรมะเป็นทาน บางคนเคยให้ข้อคิดคน ให้เขาพ้นจากความวิบัติ บางทีมันก็ไม่ได้หมายถึง บางคนให้อาหารให้เขารอดพ้นจากความหิวความตาย การสิดับลงไป การสิ้นชีวิต บางคนสิสิ้นชีวิต สิ้นความหวัง ความหวังมันล่องลอย สิประหัตประหารเจ้าของเข้าสู่ความตาย สติสตังค์กำลังมา ล้วนเหล่านี้ล้วนล้วนล้วนเป็นกุศล ผลบุญให้เราสะสมไว้เป็นเครื่อง เป็นเสบียง เป็นเครื่อง เป็นอาวุธ ถึงเวลาที่พอ เอ่อ แนวขัดขวาง อุปสรรค สามารถดึงอาวุธเหล่านี้ออกมาประหัตประหาร แล้วก็พาท่านก้าวย่างต่อไปได้ ท่านเชื่อบ่ เฮ็ดบุญนำพ่อนำแม่นี่ บ่อึดบ่อยากนะ ไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ขาดมือ ทำบุญกับบิดามารดานี่ ถือว่าไม่ขาดมือ อืม ไม่ขาดมือ ทำบุญกับผู้มีศีล คำว่าผู้มีศีลบ่แม่นแต่นักบวชเนี่ย คนธรรมดาก็ได้มีศีล เจ้าของก็ได้นะ แม้กระทั่งผู้ที่เขาเจ้าถือศีลเพียงข้ามคืนข้ามนั้น อืม ทำบุญกับผู้มีศีล บุญด้วยอะไรบ้าง สนับสนุนการอนุเคราะห์การส่งศีล ผู้นั้นจะมีจิตใจที่เข้มแข็งเป็นตบะ ฟังเด้อ แง่เงื่อนในการแห่งอานิสงส์บุญไม่เหมือนกัน เดี๋ยววันหน้าจะมาเล่า วันนี้เอาไว้ก่อน วันหน้าจะมาเล่า จะทิ้งท้ายไว้ให้ แง่เงื่อนผลของกรรมและอานิสงส์แห่งบุญ แตกต่างละเอียดปราณีตกันออกไป อืม อันนี้นะคะ มีความละเอียดแตกต่างกันไปนะคะ ฉะนั้น บุญง่ายๆที่สุด วันนี้จะขอแนะนำ ก็คือเรื่องการสวดมนต์ ไหว้พระ นั่งสมาธิ บุญต่อมาทำอย่างไร เจริญสมาธิแล้วก็อุทิศส่วนกุศลไปให้ ให้ใครบ้าง ให้ตัวเอง ให้ผู้รักษาเจ้าของ เทวดารักษาเจ้าของ อย่าไปว่าเทวดาที่ไหน อย่าไปเว้า ผู้ใดเชื่อข่อยก็ให้อยู่ในนี้ ผู้ใดบ่เชื่อก็ไปกดออกแล้วก็ไปฟังอีกช่องหนึ่งเลย อืม บ่มีดอก เทวดารักษาเจ้าของมีที่ไหน มันจะเขาไม่มาว่งมาเฝ้า อันนั้นจำเอามาเว้า ถ้าเมื่อไรที่เห็นจริงๆแล้ว จะไม่พูดอย่างนั้น จะเคารพเสมือนพ่อแม่ตัวเราเองเลย หาลางเทื่อเป็นพ่อเป็นแม่เฮาเด้ เพิ่นตายล่ะ มาเฝ้าลูกเฝ้าเต้า เพิ่นได้รับหน้าที่มา พอมีบุญมีกรรมสัมพันธ์กันมา อืม มีเงินเดือนเงินดาวคือกันเด้ เทิงสวรรค์ก็เด้ เขาเจ้าก็จ่ายเป็นบุญเป็นกุศลคือกันเด้ อืม มาลูกเต้าทำดีทำความดี พ่อแม่ก็ได้รับคือกัน เพราะว่าในฐานะหยัง ในฐานะเคยเพิงเคยอิงเคยพิงเคยออก เคยเลี้ยงเคยเกลี่ยกันมา นะคะ เทวดาให้เทวดารักษาตัวเรา ให้กายสังขารในเพิ่นเฝ้าหาเลี้ยงเทียยามหลับยามนอน เพิ่นได้มาเฝ้า หันบ่ซั่น ผีสางนางพรายผู้เขาจอบ เขามาสิงมาสู่เอา เอาไปกินล่ะเด้ นะคะ ต่อมาเมื่อท่านเจริญศีลและสมาธิแล้ว ท่านก็แจกจ่าย โดยไม่มีประมาณเหมือนเราทำโรงทาน ให้ไปเลย หันแม่นผู้ใดมันหิวหลาย เออ ก็ระบุไปเลย ให้ผู้นั้นผู้นี้ เอาไปเลย หันท่านให้ทุกวันนะคะ ท่านให้ทุกวัน ในเวลาที่ท่านแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ จะมีบางอย่างมาบอกท่าน ห่าลางเทื่อเราบ่มีตาที่สามที่สี่มันสิมีแนวมาแต่งมาบอกดอก อืม อันนี้ก็ฝากไว้ โอ้ย แม่นอีหลี อีแม่มาบอกให้ซื้อเลข ข้อยทุกข์ใกล้สิตายล่ะ โอ้ย แม่นอีหลี เป็นคิดฮอดแม่หลายหลาย ฟ้าวเมียเรือนเกินรถ ว่าแม่นสิเกิดอุบัติเหตุนำเขาทางหน้าก็เลยบ่อยู่ บ่อยู่คันอันต่อมา เราฟ้าวขึ้นเมียขึ้นแท็กซี่คันนั้นมันเกิดอุบัติเหตุพอดี นะคะ อย่าบอกว่าไม่มีนะ มี มีหมด ในโลกนี้บ่มีแต่เจ้าผู้เดียวดอก อย่าเก่ง ในโลกนี้มีหมด ถ้าบ่ซั้นคนเราเกิดมาบ่มีผู้มีพวกบ่มีพ่อมีแม่ดอก บ่มีแต่เจ้าดอก อืม มีผู้อื่นนำ นะ ต้องเคารพ ต้องให้เกียรติผู้อื่น ข้อยมีซุมื้อนี้ได้ข้อยก็เคารพ เคารพคน เคารพทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เคารพความดีนั่นล่ะเป็นที่ตั้ง อ่า ผู้บ่ดีข้อยก็บ่อยากเว้านำ ข้อยก็หนีไปเว้าแต่นำพวกเจ้าของ ซุมบ่ดีบ่เว้านำเลย เป็นหยัง เอ้า มันบ่แม่นพรรคแม่นพวกเรา แม่นเราเว้านำมันแล้วมันสิเกิดประโยชน์หยัง มีแต่สิเกิดโทษนั่นล่ะ อืม ฉะนั้นก็อยู่ให้ถูกหม้อง จ้องให้ถูกทิศ พิศให้ถูกคน ส่ำนั้นล่ะ มันบ่ได้มีหยังหลายดอกนะคะ อันนี้ให้เทวดาเจ้าของ ให้เจ้าของ ให้กับสรรพสัตว์ให้ไปเลย เออ ห่าลางเทื่อเนี่ย นั่งคันผู้ใด ผู้ใดผู้ลางคนหลับตานั่งไปแล้วเนี่ย เออ เห็น เห็นหยังว่าติ หลับตานั่งไปม้อยม้อยแล้ว เหลือหยัง เหลือลม เอ๊ะ หั้นถ้าพัดเราตายนี่เหลือหยัง เหลือเจ้าของ อืม เหลือเจ้าของ คำว่าเจ้าของนี่ทั้งหมดทั้งมวลเราเป็นผู้ประกอบมาทั้งหมดเลย เราสิเฮ็ดจั่งใดก็ได้ มันเหลือเจ้าของนี่ แน่นอนถ้าเจ้าของประกอบความสุขเจ้าของก็เป็นหยัง เป็นอันนั้นล่ะ เป็นสิ่งนั้นล่ะ อืม เป็นสิ่งนั้นล่ะ เพราะเจ้าของเป็นผู้เฮ็ด เจ้าของเอาอันสุดท้ายเป็นผู้เฮ็ด ถามว่าตัดได้บ่ ตัดได้ แต่คุณต้องเชี่ยวชาญ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณไม่เชี่ยวชาญ สิ่งเหล่านี้ยาก เพิ่นบอกว่าจั่งค่อยค่อยกัน เกิดมาเมื่อวานคานมื้อก่อนก็สิสำเร็จโลด สิบริสุทธิ์โลด เป็นไปไม่ได้ค่ะ ผู้เพิ่นบริสุทธิ์แล้วเพิ่นกลั่นจักว่าจักเทื่อนะคะ กลั่นแล้วกลั่นอีก ตีแล้วตีอีก ทบแล้วทบอีก ฝึกแล้วฝึกอีก ฉะนั้นก็ให้ท่านกลับไปพิจารณา เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาพูดถึงเรื่อง เอ่อ เรื่องอิหยังก็ เรื่องความละเอียดของกุศลกับความละเอียดของกรรม นะคะ รอบหน้า รอบนี้ก็วันพระนี้ก็เอาเอาไว้ก่อนนะคะ ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่สวดมนต์ไหว้พระเจริญศีลเจริญทานเจริญภาวนา ขอให้ผลานิสงส์นี้ได้เป็นเครื่องหมายเครื่องนำทางนะคะ ได้เป็นอานิสงส์เป็นความหวังเป็นที่พึ่งให้กับเฮาคนเฮาอยู่มีความหวังมีที่พึ่งมีที่ยึดเหนี่ยว เวลาไปเวลามาอุ่นอกอุ่นใจนะคะอ่าแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ